ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลักนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมังกรประจำเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามจนตอนนี้เรามีผู้ติดตามถึง สองแสน Subscribe แล้วนะครับ ยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ชาวราศีมังกรจะมีดาวประจำตัวนะครับ ก็คือดาวพระเสาร์นะ เราจะเรียกว่าตนุนะครับนะดาวเสาร์เนี่ยไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็จะเป็นการบอกเหตุภพนั้นเรือนนั้นนะครับถ้าไปอยู่ในภพดีเอาละก็ถือว่าดีถ้าไปโดนดาวดีเข้าอีกก็ยิ่งเฮงไปเลยนะทักษะดีอีกก็รวยเลยทีนี้นะครับแต่ถ้าเกิดไปเจอการกินีไปเจอเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นเจอภพเรือนอริมรณะวินาศมันก็จะทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเครียดนะครับดาวพระเสาร์เนี่ยใช้เวลาในการเดินหนึ่งราศีเนี่ยใช้เวลาถึงสองปีครึ่งต่อหนึ่งราศีนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดไปเจอดาวที่ดีนะครับภพเรือนที่ดีเข้ามาเกี่ยวข้องก็ย่อมส่งกระแสให้สามารถก่อร่างสร้างตัวนะครับได้เลยในขณะเดียวกันถ้าไปเจอดาวร้ายๆมุมดาวร้ายๆมาจากภพเรือนร้ายๆก็อาจจะทำให้ยุ่งวุ่นๆได้เช่นกันนะครับนะในช่วงของนะครับปีนี้นะครับนะดาวพระเสาร์เองท่านก็ไปสถิตอยู่ในราศีกุมนะครับเขาเรียกไปอยู่ในภพเรือนที่ดีนะครับเขาเรียกว่าดาวตนุนะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนกระดุมพระในวิชาโหราเราจะเรียกว่าตัวเราเองเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของการเงินนะครับถ้าในทักษาเนี่ยนะครับบังเอิญว่าตกภูมินะครับเป็นเดชศรีมนตรีเนี่ยนะครับไม่ว่าจะดาวพระเสาร์หรือดาวพระราหูที่เป็นเจ้าเรือนเนี่ยได้ทักษะที่ดีนะครับก็จะส่งผลให้ชาวราศีมังกรประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของรายได้การเงินการทองนะฮะทีนี้ถ้าเป็นการกินก็เหมือนกันนะครับก็อาจจะทำให้การเงินการทองมีปัญหาหรือยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับต้องมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการเงินการทองได้เช่นกันนะครับก็ทีนี้อยู่ที่ดวงของแต่ละบุคคลแล้วล่ะนะครับว่ามีดาวอะไรตั้งรับอะไรยังไงให้คุณก็จะเป็นการบอกเฉพาะจุดนะฮะเฉพาะดวงของคุณแค่คนเดียวเลยนะจะเป็นรหัสจะเป็นโค้ดส่วนตัวของคุณเลยว่ามันจะดีหรือมันจะไม่ดีเนี่ยนะครับก็ต้องอยู่ที่นะครับพื้นดวงเรามีอะไรตั้งรับนะแต่ภาพรวมสันนิษฐานไปก่อนว่าดีก็คือตัวเราไปวิ่งเข้าไปหาเงินนะจะทำอะไรยังไงเกี่ยวเรื่องของธุรกิจธุรกรรมการเงินการทองนะครับก็มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะเอาประมาณนี้ก่อนนะครับนะตอนที่ดาวพระเสาร์นะครับอยู่ในราศีกุมนะครับในช่วงของเดือนนี้นะครับได้ ฤกษ์ที่ดีเขาเรียกว่าได้ฤกษ์เทวีฤกษ์ส่งผลให้ตนุรักเราเนี่ย นะครับได้เทวีฤกษ์อยู่ในเรือนการเงินเราเองเนี่ยมีโอกาสที่จะหาเงินได้แบบง่ายๆนะครับคนอื่นเขาหยิบยื่นมาให้นะครับนะหรือได้อะไรมาไม่ยากนักนะครับหรืออาจจะได้มาในเรื่องของความเสน่หาก็ได้เพราะเป็นเรื่องของเทวีเนาะนะเป็นเรื่องของผู้หญิงสูงศักดิ์นะครับเวลาจะได้อะไรยังไงมันก็ถือว่าสะดวกโยธินราบรื่นนะก็ถือว่านะครับเป็นอีกหนึ่งเดือนนะครับที่ดีสำหรับชาวราศีมังกรก็นะครับยินดีด้วยนะครับต่อไปเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึง นะครับดาวพระอาทิตย์เองเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะอันนี้เป็นส่วนที่เราต้องระมัดระวัง นะครับนะมรณะก็แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจความผิดหวังความไม่ได้ดั่งใจสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บนะครับนะไปอยู่ในราศีนะครับพฤษภ เราจะเรียกว่าดาวเจ้าเรือนมรณะนะครับไปอยู่ในเรือนของปุตตะนะครับก็แสดงว่าบุตรหลานก็อาจจะทำเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่น นะครับนะรวมทั้งการริเริ่มทำนู่นทำนี่มันก็อาจจะมีปัญหานะครับบางคนก็นะครับ บุตรบริวารนำความลำบากเดือดร้อนมาให้นะครับริเริ่มจะทำอะไรยังไงมันก็ติดติดขัดขัดนะครับไม่ราบรื่นนะเวลามรณะไปปุตตะเนี่ย ก็ต้องบอกว่านะครับบางครั้งลูกหลานก็อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือสุขภาพไม่ดีหรือทำให้เรากังวลหรือทำให้เราห่วงก็ได้นะครับน่าจะเป็นลักษณะประมาณนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยโอเคนะครับมรณะปุตตะจะหมายถึงการลงทุนการเสี่ยงโชค นะครับก็ติดติดขัดขัดยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วดาวพระอาทิตย์นะครับอยู่ในตำแหน่งที่ห้าของดวงชะตา นะครับเราจะเรียกว่าพินทุบาทนะครับนะที่ก่อนเขาว่าละวิภูมิทั้งโสรานะ ละวิกับพระอาทิตย์ นะครับนะภูมิกับพระอังคารนะโสรากับพระเสาร์ถ้าอยู่ในภพที่ห้าเขาเรียกว่าภพปุตตะเนี่ยนะมันจะเป็นพินทุบาทเขาเรียกว่าเป็นพินทุบาทก็จะส่งผลให้นะครับบุตรหลานลูกหลานอะไรเงี้ยทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นทำให้เราปวดหัวได้นะครับตอนที่อยู่ในราศีพฤษภนะครับหนึ่งถึงแปดเข้าภูมิปโรแห่งฤกษ์นะอันนี้เขาเรียกว่าฤกษ์แห่งความมั่นคงนะเวลาเจออะไรยังไงมันยังพอต้านอยู่เพราะมันเป็นฤกษ์แห่งความมั่นคงนะครับเก้าถึงสิบสี่นะครับจะได้ฤกษ์ เทสาตีนะครับฤกษ์เดินทางฤกษ์อยู่ไม่ติดที่นะครับวันที่ห้าจนถึงวันที่แปดเราจะเข้านวังปูเอกนะครับทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าให้คุณกับดวงชะตานะครับก็ถือว่าโอเคนะครับเอาละต่อไปนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะยกย้ายราศีเข้าไปในราศีนะครับเมถุนอันนี้เขาเรียกว่าดับนะครับดับความร้ายของดาวเจ้าเรือนมรณะ นะเราจะเรียกว่ามรณะไปอยู่ในเรือนของอรินะครับก็แสดงว่าศัตรูไม่มีศัตรูหมดไปปัญหาที่เครียดหรือปัญหาที่วิตกกังวลนะครับหรือสิ่งที่เราไม่ค่อยชอบนะครับก็สามารถจบไปได้สิ้นไปได้ในกรณีที่คุณไม่มีดาวอะไรตั้งรับในราศีเมถุนนะแต่ถ้าเกิดคุณมีดาวอะไรตั้งรับนะครับ ความมรณะก็ยังคงส่งกระแสถึงอยู่นะครับก็อาจจะทำให้เครียดเกี่ยวเรื่องของดาวนั้นให้เครียดเกี่ยวเรื่องของภพเรือนนั้นอ่านะหนักเบาก็ยังอยู่ที่สาทักษานะครับว่าเป็นการกินีไหมหรือเป็นทักษะอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะก็จะเป็นการบอกอีกทีหนึ่งนะครับแน่นอนการที่ดาวพระอาทิตย์ตกเรือนอริสิ่งที่เราต้องระมัดระวังพยายามอย่ายกตนข่มท่านอย่าหน้าใหญ่ในโตนะครับนะพยายามอยู่แบบอ่อมน้อมถ่อมตนนะครับก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะก็ระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับก็ถือว่าดาวพระอาทิตย์นะครับนะก็ลดความร้ายตอนที่อยู่ในราศีเมถุนนะครับก็ท่านจะยกย้ายราศีในวันที่สิบห้านะครับจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบสองเนี่ยเป็นฤกษ์เทสาตี นะครับฤกษ์ท่องเที่ยวฤกษ์อยู่ไม่ติดที่ฤกษ์ เดินทางนะครับวันที่ยี่สิบสามจนถึงวันที่สามสิบเนี่ยเราจะเข้าเทวีฤกษ์นะครับเป็นฤกษ์สะดวกสบายฤกษ์นางพญานะก็ถือว่านะครับเป็นฤกษ์ที่ดีนะครับเป็นฤกษ์ที่ให้คุณกับดวงชะตานะครับนะ แต่อยู่ในภพเรือนเสียเนาะมันก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับเอาล่ะต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระอังคารกันนิดนึงนะ ดาวพระอังคารเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพิจิก เราจะเรียกว่าภพราภะนะราภะแปลว่าโชคลาภนะครับความสำเร็จนะครับสิ่งที่เราปรารถนาอะไรที่มันง่ายๆอะไรที่มันราบรื่นอะไรที่มันสะดวกโยพินนะครับเราจะเรียกว่าภพราภะนะช่องทางในการทำมาหากินก็ได้รายได้สองรายได้สามก็ได้นะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศี เมษนะเราจะเรียกว่าภพพันธุนะพันธุเนี่ยก็แปลว่าหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์ญาติพี่น้องวงศาคณาญาตินะครับเผ่าพันธุ์เหล่ากอได้หมดนะครับนะโอเคนะครับในช่วงของเดือนนี้นะก็หนึ่งถึงยี่สิบเก้าไม่มีปัญหาอะไรนะครับดาวเจ้าเรือนนะครับพันธุเนี่ยไปอยู่ในเรือนของปัตตนิ นะครับพันธุแปลว่าหลักทรัพย์นะปัตตนิแปลว่าร่วมหุ้นหรือร่วมทำสัญญานะครับหรือมีปฏิสัมพันธ์ก็ว่ากันไปนะก็จะเป็นช่วงที่เราร่วม หุ้นนะครับกับญาติกับพี่น้องกับวงศาคณาญาติกับกงสีอะไรยังไงยังได้ดีอยู่ นะครับหรือจะทำธุรกิจธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวนะครับเป็นการร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับก็ถือว่าโอเคไม่ได้เสียหายอะไรนะครับและอีกภพเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนลาภะ นะลาภะปัตตนิเนี่ยก็แสดงผลว่าได้รับผลดีนะครับจากคู่สัญญาได้รับผลดีจากคู่ค้านะครับได้รับผลดีจากคู่ครอง นะครับนะที่เข้ามา ทำอะไรยังไงก็ว่ากันไปเพราะว่าลาภะมันแปลว่าง่ายๆนะจะเดิมเนินการทำธุรกิจทำธุรกรรมหรือจะติดต่อกันเรื่องอะไรยังไงนะครับเพื่อให้ก่อร่างสร้างตัวสำเร็จอาจจะมีการดิวซื้อขายนู่นนี่นั่นได้หมดไม่ได้เสียหายอะไรเลยนะเพราะลาภะกับพันธุเนี่ยไปอยู่ในเรือนปัตตนิถือว่าไปอยู่ในเรือนที่ดีนะก็เลยส่งผลให้ชาวราศีมังกรนะครับสามารถที่จะทำธุรกิจทำธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวอะไรยังไงนะครับถือว่าได้นะครับสำหรับคนที่ในพื้นดวงนะครับมีดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ย นะครับเดินดีไม่เสียหายอะไรนะก็จะประสบผลสำเร็จนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของลาภผลหรือโชคดีที่เกิดจากคู่สัญญาหรือเกิดจากคู่ครองนะบางคนเนี่ยนะครับได้คู่ครองดีนะครับนะพอดาวเข้ามาอย่างเงี้ยก็ได้บ้านได้รถนะเขาเปย์ให้เขาซื้อให้เขาจ่ายให้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดวงส่วนบุคคลนะนะครับเพราะว่าทั้งลาภะทั้งพันธุเนี่ยไปอยู่ในเรือนคู่ก็แสดงว่าถ้าในพื้นดวงเราเนี่ยมีดวงคู่ที่ดีอุปถัมภ์ค้ำจุนเขาก็จะให้ในสิ่งที่เราปรารถนานะแต่ว่ามันจะไม่ได้ทุกคนนะเพราะมันจะต้องดูพื้นดวงของแต่ละบุคคลด้วยว่าคุณจะเป็นคนที่โชคดีอย่างนั้นหรือเปล่าอ่านะตอนที่นะครับดาวเนี่ยอยู่ในราศีกรกฎดาวอังคารนะครับนะหนึ่งถึงเจ็ดเนี่ยเสวยราชาฤกษ์นะครับเป็นฤกษ์ที่สะดวกสบายฤกษ์ที่ราบรื่นทำอะไรยังไงก็ถือว่าโอเค นะครับวันที่แปดจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยเราเข้าสมโนฤกษ์ก็เป็นฤกษ์นักบวชฤกษ์ใจดีนะครับฤกษ์ชำนาญการจุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่สามจนถึงวันที่เจ็ดเราจะเข้านวังปุเอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าให้คุณกับดวงชะตาวันที่สิบแปดจนถึงวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยเราจะเข้านวังพิษช่วงนั้นต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับนะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็สุดแท้แต่นะต้องระมัดระวังในเรื่องของคู่สัญญานะครับอาจจะถูกบิดเบียนเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์นู่นนี่นั่นนะสำหรับท่านที่มีนะครับดาวพระอังคารปีนี้เป็นกาลกินีนะจะถูกคนเขาเล่นแร่แปรธาตุในช่วงนั้นแหละ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ นะเขาระวังพิษระมัดระวังหน่อยนะครับหลังจากนั้นก็จะยกนะครับเข้ามาในราศีสิงห์ นะครับนะก็วันที่สามสิบเลยนะครับเวลาเที่ยงสองนาทีนะครับนะตอนนั้นก็ตกมรณะแล้วก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะแต่ก็เป็นเรื่องของเดือนหน้าไปนะเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน ต่อไป นะครับเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระพุธกันนิดนึง นะดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีกันเนี่ยเราจะเรียกว่าภพสุภะที่แปลว่าความเจริญก้าวหน้าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลือ ความราบรื่นต่างๆนะครับนะก็ถือว่าภพนี้ถือว่าเป็นภพเรือนที่ดีอีกภพเรือนหนึ่งนะครับนะในราศีเมถุนเนี่ยเราจะเรียกว่าภพอรินะอริก็แปลว่าอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจนะครับหรือจะแปลว่าการพัฒนาตนนะครับการเรียนรู้การ take care การใส่ใจก็ได้นะครับนะออกได้สองอย่างนะครับเอาล่ะนะครับนะในช่วงของวันที่สองดาวเจ้าเรือนสุภะเนี่ย สองมิถุนาเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภนะครับจนถึงวันที่สิบเจ็ดนะเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที สุภะนะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงที่นะครับมุมนึงนะครับเราก็เป็นคนที่มีไอเดียมีจินตนาการนะครับมีการคิดพิจารณาอะไรยังไงเพื่อนะครับก่อร่างสร้างตัวเพื่อทำให้ตัวเองเจริญก้าวหน้าในลักษณะต่างๆเนาะเวลาดาวเจ้าเรือนสุภะไปอยู่ในเรือนของปุตตะเนี่ยช่วงนั้นนะไอเดียเราจะดีนะครับนะการริเริ่มจะทำอะไรยังไงเนี่ยถือว่าเป็นจุดที่ดีนะครับทีนี้เนี่ยคำว่าสุภะไปปุตตะเนี่ยยังหมายถึงบุตรบริวารนะครับลูกน้องนะครับที่ให้คุณกับดวงชะตานะมันต้องแยกกันนะนะเราจะสังเกตได้ว่าดาวสุภะเนี่ยไปดีแต่ดาวเจ้าเรือนมรณะเนี่ยมาขวางจำได้ไหม อ่าที่ มรณะไปปุตตะนั่นก็หมายถึงว่า ถ้าเราพิจารณาอะไรยังไงก็แล้วแต่มันเป็นสองแง่สองง่าม ไอ้มุมที่ดีเนี่ยมันมาจากดาวพุธแต่ไอ้มุมที่เสียมาจากดาวอาทิตย์นะครับแต่ความหนักความเบาเนี่ยต้องอยู่ว่าใครมีทักษะอะไรนะครับถ้าไม่ได้เป็นการกินีทั้งคู่เนี่ยก็ถือว่าผ่านนะครับความเจริญก้าวหน้ามีแต่ถ้ามีดาวดวงไหนไม่ว่าอาทิตย์หรือดาวพุธเป็นการกินีไอ้ตรงนั้นแหละเป็นจุดที่เราบกพร่องเป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังนะครับนะเอาละนะครับคำว่า สุภะไปปุตตะเบื้องต้นก่อนได้บุตรดีได้ลูกหลานดีนะครับที่จะคอยช่วยเหลือผลักดันงานเราอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับนะมีความสำเร็จนะครับที่เกิดจากสินค้าผลิตภัณฑ์นะบางคนค้าบางคนขายนะก็สามารถที่จะไปได้สินค้าบริการนะครับอะไรที่นะทำตลาดได้ในช่วงนั้นนะครับไปเจอสินค้าที่สามารถทำกำไรได้อะไรประมาณนี้นะเพราะสุภะไปอยู่ในเรือนปุตตะแล้วนะครับแสดงว่าตัวเราเองเนี่ยมีความสำเร็จอยู่แล้วนะครับนะถือว่าโอเคนะแต่สำหรับท่านที่มี นะครับดาวพระพุธเป็นกาลกินีมันจะคนละอย่างกันเลยนะครับจะกลายเป็นว่าดาวเจ้าเรือนอริไปอยู่ในเรือนของปุตตะนะครับก็ต้องระมัดระวังนะในเรื่องของบุตรหลานลูกหลานเพราะโดนสองเด้งนะถ้าเป็นกาลกินีเนี่ยทั้งมรณะทั้งอริเนี่ยนะครับไปอยู่ในเรือนของปุตตะเนี่ย เราเองก็อาจจะยุ่งยุ่งวุ่นต้านทานลำบากนะนะครับเพราะว่าดาวพระอาทิตย์เนี่ย นะครับกับดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็นพระข้อองค์ในเวลาเดินทีเนี่ยท่านจะเดินไล่เลี่ยกันนะสำหรับชาวราศีมังกรเนี่ยนะครับดาวพระอาทิตย์คือมรณะดาวพระพุธคืออรินะครับเนี่ยเดินมาในช่วงนี้นะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับยังไงก็ไอความเจริญเนี่ยมันมีนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับถือว่าเป็นจุดที่นะครับวางใจ ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าสัมพันธ์การอะไรนี้ก็นะแปลว่าอริไปอยู่ในเรือนของพุทธะก็แสดงว่าตัวของเราเองเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสินค้าผลิตภัณฑ์บุตรหลานลูกหลานการปกครองการสั่งการการเจรจาการสื่อสารนะครับนะก็เลยทำให้ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นทำให้ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะอันนี้คือส่วนที่เราต้องระมัดระวังนะครับนะหลังจากนั้นนะครับท่านก็จะยกย้ายราศีนะครับแต่ตอนที่อยู่ในราศีพฤษภนะครับนะก็ต้องบอกว่า หนึ่งถึงเจ็ด นะครับเสวยโจโลเลิกนะครับเป็นเลิกต่อสู้แข่งขันช่วงชิงวางแผน นะวันที่แปดจนถึงวันที่สิบสี่เนี่ยเราจะเข้าภูมิปโรแห่งเลิกนะครับเป็นเลิกแห่งความมั่นคง นะครับวันที่สิบห้าจนถึงวันที่สิบหกเนี่ยเราจะเข้าเทสาตีนะครับเป็นเลิกเดินทางเป็นเลิกท่องเที่ยวนะเลิกอยู่ไม่ติดที่จุดที่ต้องระมัดระวังเลยจะเป็นในวันที่เก้าจนถึงวันที่สิบเอ็ดนะเราจะเข้านวางพิษระวังความผิดพลาดของบุตรหลานลูกหลานนำพามาซึ่งความยุ่งยุ่งวุ่นทำให้ปวดหัวได้นะช่วงวันที่เก้าถึงวันที่สิบเป็นไปได้ก็อย่าไหว้วานนะครับลูกน้องให้ทำอะไรที่มันหนักๆหรือสาหัสนะครับจะไม่ให้คุณนะวันที่สิบสามจนถึงวันที่สิบสี่เนี่ยเราจะเข้านวางผูเอกนะครับช่วงนั้นจะทำอะไรยังไงถือว่าให้คุณกับดวงชะตานะครับเอาละนะครับหลังจากนั้นก็จะยกย้ายราศีนะครับมาเป็นเกษตราธิบดีนะครับในราศีเมถุนนะครับในวันที่สิบแปดนะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเวลาเที่ยงคืนนะโอเคตอนที่ดาวเจ้าเรือนนะครับอลิ นะครับเป็นเกษตรก็แสดงว่าช่วงนั้นเนี่ยเราจะแก้ไขปัญหาเก่ง นะครับนะปัญหาอะไรที่มันยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับที่มันติดติดขัดขัดนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะผ่านไปได้นะครับนะจากที่เคยติดขัดจากที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับสามารถผ่านได้เหตุผลก็เพราะว่าอริเป็นเกษตรเกษตรแปลว่ามั่นคง นะปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราสามารถเคลียร์ได้จบได้นะครับนะเพราะอีกภพเรือนหนึ่งก็มาจากสุภะสุภะแปลว่าอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือนะนะไปอยู่ในเรือนอริก็แสดงว่าเราเองก็มีคนคอยช่วยเหลือผลักดันนะครับให้ปัญหาอะไรต่างๆของเรามันเคลียร์ไปได้จบไปได้อะไรประมาณนี้นะแต่ถ้าเป็นกาลกินีอันนี้ยุ่งเลย นะถ้าดาวพระพุธเป็นกาลกินีเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับนะว่าเราเองเนี่ยนะครับจะไปพึ่งพาอาศัยใครก็ลำบากนะติดติดขัดขัดหมดนะครับนะแทนที่จะมีคนมาช่วยเหลือเราก็กลายเป็นว่าเราต้องไปช่วยเหลือเขานะครับกลายเป็นเตี้ยอุ้มค่อมไปนะก็ระมัดระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาอย่าไปค้ำประกันอะไรยังให้ใครนะครับเพราะคำว่าสุภาพแปลว่าช่วยเหลือนะช่วยเหลือไปอยู่ในเรือนอรินะและเป็นการกินก็คือการช่วยเหลือในครั้งนี้อาจจะไม่ได้รับผลตอบแทนกลับมานะครับหรือเนื้อไม่ได้กินนะนะครับเอากระดูกมาแขวนคอเนี่ยมันจะออกแนวแนวประมาณนี้นะครับต้องระมัดระวังแล้วการสื่อสารอะไรยังไงเนี่ยนะที่เราคิดว่ามันเฮ้ยมันน่าจะโอเคนะปรากฏว่าเขา เข้าใจไปอีกเรื่องหนึ่งเลยก็เลยอาจจะทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นนะอันนี้เป็นจุดที่นะครับเราต้องระมัดระวังนะเอาละนะครับตอนที่อยู่ในราศีนะครับเมถุนสิบแปดถึงยี่สิบเอ็ดนะครับเข้าเทสาตีเลิกเดินทางท่องเที่ยวอยู่ไม่ติดที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปดเป็นฤกษ์เทวีนะครับฤกษ์สะดวกสบาย นะฤกษ์อะไรที่มันง่ายๆอ่านะครับสะดวกโยธินนะฤกษ์นี้ถือว่าฤกษ์ดียี่สิบเก้าถึงสามสิบเนี่ยเข้าเพชฌฆาตฤกษ์เป็นเรื่องของการตัดสินใจ นะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดถึงวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยเราจะเข้านวางกุเอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าให้คุณกับดวงชะตานะครับนะเอาละนะครับต่อไปนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพฤหัสบดี นะดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมีนเราจะเรียกว่าภพสหชะที่แปลว่าสังคมเพื่อนฝูงคนสนิทคนใกล้ชิดนะครับนะพี่น้องท้องเดียวกันนะครับอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยเราจะเรียกว่าภพวินาศนะครับนะในราศีธนูแปลว่าลับๆซ่อนเร้นปิดบังไม่เปิดเผยนะครับกักขังจองจำนะครับถูกจำกัดบริเวณหรือต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศหรืออยากอยู่เงียบๆคนเดียวนะครับนะเอาล่ะนะครับนะ ตอนที่อยู่ในราศีเมษเนี่ยนะครับย้ายมาตั้งสิบเก้าเมษายนแล้วนะครับปีหกหกเนี่ยนะเข้ามาเนี่ยได้ตำแหน่งราชาโชค นะครับแล้วก็ยังคงได้ นะครับตำแหน่งนะถือว่าดีเยี่ยมเลยนะครับได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ นะปทุมก็แปลว่าดอกบัวนะ เป็นเกณฑ์แห่งความหอมหวนนะนะครับในเรื่องของความรู้ความสามารถนะครับอันนี้ถือว่าโดดเด่นมากนะครับแล้วดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับยังคงได้ตำแหน่งนะครับองค์เกณฑ์ด้วยนะครับอยู่ในเรือนพันธุ นะครับและยังได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยคือ ก็ต้องบอกว่านะครับดาวพฤหัสอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับให้คุณกับชาวราศีมังกรอย่างยิ่งยวดเลยนะครับทำให้ทำอะไรยังไงก็สะดวกโยธินนะครับราบรื่นเกี่ยวเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวนำความรู้ความสามารถนะครับนะไปใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตเราได้นะครับนะอย่างสบายนะก็ถือว่าดาวตรงนี้เป็นดาวที่ให้คุณนะครับถ้าเป็นทักษะที่ดีก็บอกได้เลยว่านะครับปังปุริเยสามารถก่อร่างสร้างตัวทำนู่นทำนี่หลักทรัพย์เพิ่มพูนนู่นนี่นะแล้วก็เอาไปเถอะได้หมดเลยนะครับความรู้ความสามารถผลักดันให้ตัวเองขึ้นตำแหน่งหน้าที่ใหญ่โตได้หมดไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าได้ทั้งปทุมเกณฑ์นะครับได้ทั้งองค์เกณฑ์ได้ทั้งอุดมเกณฑ์ <laughs> นะดีอ่ะเอาเป็นว่าดีแล้วกันนะครับนะถือว่าชาวราศีมังกรนะครับนะโชคดีนะครับในช่วงของปีนี้เลยตอนที่ดาวพฤหัสอยู่ตำแหน่งนี้ถือว่าเป็นพระเอกอย่างดีเยี่ยมแต่ถ้าเกิดท่านมีดาวพฤหัสบดีในปีนี้เป็นกาลกินีอันนี้ยุ่งเลยนะเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนวินาศนะครับไปอยู่ในเรือนของพันธุเนี่ยถูก drop ไปเยอะเลย นะโอกาสอะไรต่างๆที่มันควรจะดีที่มันควรจะเป็นเนี่ยนะครับมันเลยทำให้เราเหนื่อยกว่าปกตินิดนึง นะปกติเนี่ยคนอื่นเนี่ยเขาจะได้อะไรมาแบบง่ายๆสะดวกสบายนะโหแต่สำหรับชาวราศีมังกรที่มีดาวพฤหัสปีนี้เป็นกาลกินีเนี่ยนะครับต้องโหทำอะไรที่มันเหนื่อยกว่าคนอื่นนิดนึงนะครับนะแล้ววินาศอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยก็จะเจอเกี่ยวกับในเรื่องของการเบียดเบียนนะครับในลักษณะต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหลักทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการไม่สนับสนุนหรือช่วยเหลือหรือเล่นแร่แปรธาตุหรือปาดหน้าหรือ เอาเด็กตัวเองเข้ามาโอ้โหมันโดนหลายอย่างเลยนะกลายเป็นว่ายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเลยนะทั้งทั้งที่ได้ตำแหน่งดีนะครับแต่ถามว่าเสียมากไหมนะครับก็แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะยังไงคำว่าอุดมเกณฑ์องค์เกณฑ์ปทุมเกณฑ์ยังไงยังต้องให้คุณอยู่แต่มันขึ้นไม่สุดเท่านั้นเองนะก็อย่าน้อยใจนะครับถ้าดาวพฤหัสเป็นกาลกินีก็นะครับให้ทำมากคนอื่น สองถึงสาม เท่าก็จะ ได้เหมือนกันนะครับนะแค่เรามีกำลังใจสู้แค่นั้นเองก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะเพราะว่าดวงเนี่ยเป็นจังหวะที่เข้ามาพอดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าราศีมังกรท่านใดนะครับที่ดาวพฤหัสสดใสแล้วก็บอกได้เลยนะครับเป็นปีทองเลยที่จะก่อร่างสร้างตัวทำอะไรยังไงให้ประสบผลสำเร็จในชีวิตนะก็ยินดีด้วยนะครับดาวนะครับพฤหัสบดีนะครับในช่วงของวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสี่เนี่ยอันเนี้ยเข้านวังปลูกเอกนะถือว่าให้คุณกับดวงชะตาทำอะไรยังไงก็เฮงนะครับวันที่สิบห้าจนถึงวันที่สามสิบเข้ามาหัตถโนแห่งฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์เศรษฐีใหญ่ฤกษ์พ่อค้าฤกษ์สะดวกสบายก็ถือว่าโอเคนะครับนะเอาละต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดหนึ่งนะ ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีพฤษภ เราจะเรียกว่าภพปุตตะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชา นะครับอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนการงานการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตก็โอเคนะครับนะดาวอาทิตย์ดาวพุธที่เคยไปอยู่ในราศีพฤษภเนี่ยนะครับก็นะครับจบไปนะครับไม่ได้หนักหนาสาหัสมากเพราะดาวเจ้าเรือนเข้มแข็ง เพราะว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยมาสถิตอยู่ในเรือนของปัตตนินะได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตานะปุตตะมาปัตตนิก็คือการร่วมมือนะครับใหม่ๆนะครับกับเด็กก็ได้นะครับหรือเริ่มบุกตลาดก็ได้เกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานอะไรต่างๆก็ทำได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับปุตตะไปอยู่ในเรือนปัตตนิก็จะเป็นช่วงที่เราเองก็เนื้อหอมพอสมควรนะครับจะมีคนมาขายขนมจีบพอสมควรนะครับบางคนเป็นโสดก็มีเกณฑ์ที่จะมีรักครั้งใหม่นะครับบางคนทำงานทำอะไรยังไงนะครับนะก็จะมีคู่สัญญาเข้ามาใหม่ๆนะครับแล้วมาแบบราชาโชคคือบางทีเข้ามาแบบปฏิเสธไม่ค่อยได้นะครับเขายื่นข้อเสนอมาจนเรามีความรู้สึกว่าโอเคเราได้ประโยชน์เราได้เปรียบอะไรประมาณนี้เลยจะเจอประมาณนี้เลยนะเพราะปุตตะมาอยู่ในเรือนปัตตนิแล้วได้ตำแหน่งราชาโชคนะเป็นโชคของราชานะก็เลยส่งผลให้ชาวราศีมังกรเนี่ยครับก็ช่วงนี้จะได้อะไรมาง่ายๆพอสมควรนะเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปได้อะไรมาง่ายๆก็จริงนะแต่ยังไงในเรื่องของบุตรหลานบริวารยังไงต้องระมัดระวังอย่างที่ผมบอกไปทั้งดาวพระอาทิตย์ทั้งดาวพระพุธเนี่ยที่อยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยนะอันนี้ทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับแต่ว่าดาวอื่นถือว่าให้คุณนะก็ถือว่าโอเคนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับมาจากนะครับพระศุกร์นะครับที่เป็นดาวเจ้าเรือนการงานโดยตรงเลยเขาเรียกว่ากรรมะนะครับกรรมะเนี่ยไปสถิตอยู่ในเรือนของปัตตนินะครับและได้ตำแหน่งราชาโชคก็คือแสดงว่านะครับเรื่องของการงานเนี่ยเรามีโอกาสนะครับที่จะได้อะไรมาง่ายๆนะครับได้มาแบบสะดวกโยธินนะฮะได้มาแบบราบรื่น ได้มาแบบโชคของราชานะเพราะว่าตำแหน่งเนี้ยราชานะครับโชคก็ถือว่าโอเคนะนะงานดีผู้ร่วมหุ้นร่วมทุนดีนะครับมีการริเริ่มมีการปลุกตลาดนะครับนะทำนู่นทำนี่อะไรก็ว่ากันไปนะครับถือว่าดาวพระศุกร์เนี่ยในช่วงของเดือนนี้ให้คุณกับดวงชะตานะครับนะเอาละนะครับตอนที่ดาวพระศุกร์นะครับสถิตอยู่ในราศีกรกฎนะครับนะ ในช่วงของวันที่หนึ่งจนถึงวันที่ยี่สิบเก้านะครับหนึ่งถึงสิบหกเข้าราชาฤกษ์นะ นะครับเป็นช่วงที่ดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับเข้าฤกษ์นะครับราชาฤกษ์นะครับก็เลยส่งผลนะให้ชาวราศีมังกรประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเนี่ยแหละนะครับนะถือว่าดีหนึ่งถึงสิบหกนะราชาฤกษ์ถือว่าดีนะครับวันที่สิบเจ็ดนะครับจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยเข้าสมโนแห่งฤกษ์นะครับซึ่งเป็นฤกษ์นักบวชฤกษ์ใจดีฤกษ์ชำนาญการจุดที่ให้คุณเลยปังเลยนะจะเป็นในวันที่สิบสามจนถึงวันที่สิบหกเราจะเข้านวางปูเอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าให้คุณกับดวงชะตาจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับนะจะเป็นในวันที่ยี่สิบสี่จนถึงวันที่ยี่สิบหกเราจะเข้านวางพิษช่วงนั้นไม่ควรที่จะทำอะไรยังไงนะครับเกี่ยวเรื่องของคู่สัญญานะครับในลักษณะต่างๆเนาะเพราะเข้านวางพิษทำยังไงต้องระมัดระวังนะครับหลังจากนั้นก็ยกนะครับนะในวันที่สามสิบ สิบ มาอยู่ในราศีสิงห์นะครับนะก็คือในช่วงของ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับมาอยู่กับเพื่อนนะย้ายวันเดียวกันแหละดาวพระศุกร์กับดาวพระอังคารเนี่ยมาวันเดียวกันนะครับนะเอาละนะครับต่อไปนะเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระราหู ดาวพระราหูเนี่ยก็ถือว่ายังเป็นจุดพระเอกอยู่นะครับเพราะท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน รายได้นะครับไปสถิตเนี่ยถึง ในราศีเมษเลยนะครับได้ตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่เขาเรียกว่าตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะฮะดาวพฤหัสได้องค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ดาวพระราหูนะครับได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์และอุดมเกณฑ์เรื่องของเงิน ก็แสดงว่า นะครับชาวราศีมังกรเนี่ยจะโดดเด่นนะครับเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองนะครับการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นนะครับนะเพราะไปเจอกับดาวพฤหัสที่มาจากเจ้าเรือนสหชังนะเวลาอะไรยังไงมันจะสนิทกับคนได้ง่ายนะครับแล้วก็ได้ตำแหน่งดีงามก็เลยส่งผลนะครับให้สามารถก่อร่างสร้างตัวการเงินการทองเกิดจากการใช้ความรู้ความสามารถเกิดจากการแปลหลักทรัพย์นะครับนะเอาทรัพย์สินของเราเนี่ยแปลเป็นเงินเป็นทองนะไม่ว่าจะให้เช่าไม่ว่าจะซื้อไม่ว่าจะขายหรือทำอะไรยังไงนะเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์เกี่ยวเรื่องของที่ดินเกี่ยวเรื่องของอสังหาอะไรต่างๆต้องยกให้ชาวราศีมังกรเลยเพราะอิทธิพลของพระราหูกับ พระฤหัสบดีเนี่ยช่างเด่นดวงซะเหลือเกินนะครับก็เลยส่งผลให้ชาวราศีมังกรเนี่ยประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะก็ยินดีด้วยนะครับดาวพระราหูเนี่ยที่สถิตอยู่ในราศีเมษนะครับนะในช่วงของนะครับหนึ่งถึงสามสิบเนี่ยเสวยทริโทแห่งฤกษ์ก็เป็นฤกษ์ลำบากตอนต้นสบายตอนปลาย นะจุดที่ต้องระมัดระวังจะเป็นในวันที่สิบสามจนถึงวันที่สามสิบเราจะเข้านวางพิษนะครับนะช่วงนั้นระมัดระวังเวลาจะทำอะไรยังไงต้องรอบคอบนะครับละเอียดหน่อยก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับเอาละต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระเกตุกันนิดนึงนะดาวพระเกตุเนี่ยไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับนะเพราะว่าท่านเองเนี่ยไปอยู่ในเรือนมรณะ นะครับนะก็คือมันจะเกี่ยวเรื่องของเคราะห์กรรมเรื่องของเวรกรรมนะครับเรื่องของเอ่อสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับก็ควรที่จะสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมบ่อยๆนะครับนะถ้ามีปัญหาเรื่องอะไรยังไงถ้ามีปัญหากับคนก็นะครับแผ่เมตตาในใจเยอะๆนะครับนะถ้ามีปัญหานะครับเกี่ยวกับในเรื่องอะไรก็สุดแท้แต่นะครับนะก็พยายามนะครับแผ่เมตตานะครับมันก็จะได้ไม่เกิดปัญหายุ่งยุ่งวุ่นๆนะครับการที่นะครับดาวก๊กวิญญาณเนี่ยอยู่ในเรือนของไม่ว่าจะเป็นอรินะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมรณะหรือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวินาศนะครับมันก็จะทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นๆพอสมควรนะนะครับ นะครับก็ถือว่าพระเกตนะครับไม่ให้คุณนะนะครับนะเพราะว่าไปกระตุ้นดาวจุลมรณะให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะก็เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังนะครับเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามถ้าท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งขอทุกท่านโชคดีมีความสุขผมเกตุแก้วฮินดูตลอดสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทาโรต์เดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลอดนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นิดนึงสำหรับคนที่ชื่นชอบเพลงลูกทุ่งนะครับตอนนี้นะครับมีมิติใหม่นะครับมีลูกทุ่งออนไลน์เทรนใหม่ของคนลูกทุ่งนะครับฟังก่อนโดนกว่าคลิกเลยพิมพ์ค้นหาคำว่าลูกทุ่งออนไลน์นะครับจะมีให้เราเนี่ยทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok นะครับ YouTube นะมีดาราหมุนเวียนเปลี่ยนกันทั้งวันทั้งคืนนะครับสลับเปลี่ยนกันเป็นช่วงๆไปนะครับแล้วก็มีการขอเพลงนะครับมีการคุยมีการอะไรสนทนากันก็ว่าไปก็ถือว่าเป็นนิมิตใหม่นะครับของวงการลูกทุ่งนะครับก็ท่านใดสนใจก็ฝากเข้าไปติดตามด้วยนะครับผมเกตุแก้วฮินดูทลอดสวัสดีครับ